เดี๋ยว ค่อยๆเอาไปดูรถด้วย เฮ้ยใครมา เฮ้ย หุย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  โอ้โหรับแขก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 ไปดูไปดู
อ่า
ไปดูโอ้ยสวัสดีครับโอ้โหมาดิสวัสดีค่ะอุ้ยใครมาอุ้ยอะไรอะไร เฮ้ย
กินเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหรักพี่ออยทันที รักพี่ออยทันที
ไหนไปดูสิ
รักพี่ออยทันทีโอ้โหพี่กวิดดีใจขนาดไหนเป็นไงเห็นหมาไหมแบบต้อนรับลูกค้าทุกคน
โอ้ตัวใหญ่มาก
กอดก่อนกอดก่อนกอดกันก่อน
ไหนไหนมานี่หน่อย
โอ้
โอ
โห้
ย
สมใจอยากไหม
โอ้ยตัวใหญ่มากอ่ะเลี้ยงไงเนี่ย
ยังไง
กลับบ้านกับเขาไหม
เค เอฟ ซี ทุกๆที่วันที่หนึ่งกับสิบหก
โอ้
โอ้โห
โห
นี่มันเจ้าแม่แล้ว
นะ
ฮะ
ทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกต้องได้ เค เอฟซี
ต้องบอกหวยบ้างนะรู้ป่ะ
ไหนป้อนสักชิ้นป้อนสักชิ้นโอ้โหเรา
อ่ะ
นู่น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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมาหลายถุงด้วย
รักทันทีรักทันที
เออโอ้โห
ขอมือหน่อยโอ้
ขาแทบหักอ่ะขาแทบหักอ่ะ
เดี๋ยว
เราจะเราจะแย่งกันไหมอ่ะ
ช้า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 ครึ่ง
จะแย่งกันไหม
ชิ้นเล็กครึ่งชิ้นพอออย เมียวช้าช้านะ ช้าช้า
อุ้ยยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
อย่าร้อนร้อนเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าโอ้ยเป่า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 
อ้าวเอาไงวะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว มาร้อน เออ
เมียว
เออรอแป๊บ
ตายปากพอง
อื ม
อุ้ยตาย โอ้โหเรียบร้อยไหมล่ะ
โอ้ยคนนี้เรียบร้อย อืม
เรียบร้อยไหมล่ะ เดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเอาอีกเหรอ พอแล้วมั้ง
นั่งลงก่อน
เอาเปล่าเอาเปล่า
อ่าอ่าพี่ออยนั่งพี่ออยนั่งพี่ออยนั่ง
เอาเอา
พี่ออยนั่งอ่าพี่ออยนั่งเป็นที่เป็นทาง
เออ
โอ้โห
โอ้
โอ้ พี่ออยเอ้ย
ตะเกียกตะกาย
พี่ออยเอ้ยโอ้โห
โอ้ย
เป่าไม่ทันแล้ว
โอ้โอ้
เมียวเบาๆ
โอ้ยนี่คนนี้เรียบร้อยเนี่ยคนเนี้ย
อ่าเรียบร้อยเบาๆนะลูกเบาๆนะค่อยๆกินนะคะร้อนนะคะลูกร้อนนะร้อนนะโอ้
ร้อนนะ
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กๆหน่อย
ดมแบบใกล้ชิดมาก
อื
ใกล้ชิดจัด
โอ้ย
เออเออโอ้โห
โอ้
ม
ย อร่อยเหรอ เอออร่อยอร่อย ไม่ได้เป่าแล้ว
นู่นนู่นนู่นอ่ะชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆลูกชิ้นเล็กๆโอ้โหพี่กลิ่นนี่จะค่อยๆกิน
ไม่เหมือนคนนี้เลย หมดแล้วค่ะโบเบอ้าไม่เอาแล้ว นี่เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเนาะ
หมดละ
หมดแล้วนี่ไงหมดแล้วโบเบเนี่ย โบเบ ไป
หมดหมดแล้วหมดประโยชน์แล้ว
หมดประโยชน์แล้วหนีเลยเหรอ
เนี่ย
รักพี่ไหม รักพี่ไหม
โอ้โหเริ่มเละ
เออรักไหมรักไหมรักไหม
โอ้โห
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าเอามา
โอ้โห
อ่ะ
เอามามา
อ่ะให้น้อง
โอ้โห
มา ต้องได้ต้องได้
นะมา เอาเอาไหนเอาไหนอันนี้เปล่า
นั่งลงก่อนนี่
นั่งลงก่อน
โอ้โห
หนูนั่งลงก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เมียวเมียวเมียว
โอ้
ช้าช้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมียว ทำไมนิสัยอย่างนี้นั่งลง
นั่งลงก่อนเออ
ช้าช้ารอ
อ่าเอาผิด
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
อืมอืม อ่ะ
โอ้ย
อือหือ
น้องเต็ม น้องเต็มเลย
โอ้ นี่นี่พี่ขิดมากพี่ขิดมากเออ
มีความสุขทุกครั้งใครมาหาที่บ้านเนี่ย
โอ้โห
เค ซี ก็พอแล้วใช่ไหม
อยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รักทุกคน
เดี๋ยวอันนี้เออ
โอ้ยเลี้ยงไงให้ได้ตัวเท่านี้เนี่ย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้โห
อยากเรียนให้เตอร์ที่นี่ใช่ไหม
แต่ก็โถมไปแน่เลย
เป็นไงซนไหมที่บ้าน
โอ้โห
โอ้
หกเดือนยี่สิบโล
ยังคึก
อุ้ยตัวเล็กน้อยนี่สี่สิบอันนี้สี่สิบเอ็ดอันนู้นสามสิบสอง
นี่พี่ขิดมากอืม
โอ้โห ขนสวยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้รัก
ใจเย็นเย็น
ให้ให้มาคุยบ้าง
รักรักพี่รักพี่จริงๆรักพี่จริงๆโอ้โห
ให้แล้วสลับกันสลับกัน อือหือ
นี่ใกล้ชิดมากเลยเนี่ยนี่
โอ้ย
นี่จะสิงได้สิงเข้าไปแล้วนะดูดิเข้าไปขนาดนี้เนี่ยฮะ
พิษพิษ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น
แทรกแทรกกลางขาเลยดูที่เนี่ย
อุ้ยมีขวัญด้วยเนี่ย
เออ อ่ะอ่ะ พี่ขิดพี่ขิดพี่ขิดแล้วอืมโอ้โหเรียบร้อยต่างกันเยอะเลยปะ
ใช่พี่ขวิดนั่งลงนี่พี่ขวิด
อ่ะโอ้ยกัดนิ้ว
เบาเบาเมียว ต้องคอยดุต้องบอกช้าๆถึงจะยอมช้าไม่งั้น
อืม ช้าๆอืม
จะงับโดนมือ
หมดแล้วนะ หมดแล้วนะสุดท้ายแล้วนะเบาๆเบาๆเออ
เอานี้ไปเก็บก่อน
โอ้โห
เอาพี่ขิดอ่ะ หมดละหมด
ความรักของพี่มีพร้อม
เนี่ยหมดแล้ว
KFC ใช่ไหมคะ
อ่าหมดแล้ว
เออหมดแล้วทั้งไงหมดแล้ว
หมด
พี่แม่เอานี่ไปเก็บ
หมดแล้วรักไหม
พี่แม่เอานี่ไปเก็บ
หมดแล้วรักไหมเอามาเอามาให้ป๋าเมียวอ่ะครับใหม่ครับใหม่
อ้าว
อ่ะข้าไปป๋า
อ่ะ เนี่ย
อ่ะใครเอามาให้ป๋าทีเอามานี่เร็วเมียวมานี่
เนี่ย
มา โอ้ เก่งมากมันใช้งานได้นะเนี่ยโอ้โหดูไอ้อ้วนน่ะไม่สนใจแล้วไอ้อ้วนอ่ะข้าม
เออ
กระดาษ
บ้างข้ามบ้างกระดาษไม่ได้ลูกกระดาษ
หมด
นู่นไปคาบมาไป
หมดแล้ว
หมดแล้ว
คาบมาพี่ควิดไปคาบที่ป่ามาให้
โอ้โห
พี่ควิดไปคาบที่ป่ามาให้หน่อย
หมดแล้วติ๊กหมดแล้วความรักก็หมดตาม <laughs> ติ๊กหมดแล้วโอ้โหออนก่อนออนก่อน
โอ้โหโอ้โห
ใครมารักอย่างนี้นะครับดูหางแล้วโบกแล้วนะยิ่งผู้ชายมาหานี่จะเป็นอย่างนี้เดียวนะนะนะ
อืมขนาดนั้นเลย
อืม
ขนาดนั้นเลยนะ
นี่นี่นี่หมดหมด
หมดแล้ว